มาค่ะทุกคน วันนี้ติ๋มมีฟักแพงหรือว่าฟักหมุนลูกใหญ่ๆนะคะ วันนี้ติ๋มจะพาทุกคนมาเชื่อมกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ติ๋มทำแกงไม่หมดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสไลด์เป็นชิ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากไม่บางมากนะคะ ต่อไปก็มาแช่น้ำปูนใสประมาณสองชั่วโมงค่ะ ครบเวลาสองชั่วโมงก็มาล้างค่ะ ก่อนจะไปเชื่อมค่ะ น้ำตาลค่ะ ความหวานใส่ตามชอบเลยนะคะ อันนี้ติ๋มจะไม่ทำหวานมากนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลเป็นคาราเมลนะคะ แล้วก็หยอดน้ำลงไปค่ะ ต่อไปก็ต้มให้น้ำจนแห้งเลยค่ะ น้ำจนแห้งหมดแล้วค่ะ พักให้เย็นก่อนนะคะ ถึงเวลาชิมแล้วค่ะทุกคน รสชาติก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เป็นขนมกินเล่นๆก็อร่อยดีนะคะทุกคน